แจ้งข่าว สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่นะคะ วันนี้เราก็มาทำกับข้าวกันอีกแล้วค่ะ วันนี้จะผัดกะเพรากุ้งนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเด็ดกะเพราก่อน ไม่เอาไปให้ยังตะกร้ายัง ไปลบ แม่ไปอยู่ไหน เดี๋ยวทอดปลานิลแดดเดียวนะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ ค่ะ โควิด ผัดกะเพรากุ้งนะคะ แล้วก็ทอดปลานิล เอากระมังไปทิ้งไหนอีกแล้ว มาเด็ดกะเพรา
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันนี้ไปซื้อกุ้งมานะคะ
แต่พี่ก็ตายหิวแล้วนะ
ก็เลยผัดกะเพราคะ
หิวแล้ว
หิวแล้วรอรอค่ะ รอค่ะ แป๊บหนึ่ง หิวแล้ว หลานคนนี้มันก็รู้จักแจนไปนะ หิวแล้ว เอ้ย อยากออก อยากออก แต่ว่า เขาพ้นเชื่อง ปลานิลแดดเดียวทอดค่ะ เดี๋ยวจะตำพริกแกง
แล้วฉันก็กินอาหารไปแม่นายก็จะไปอยู่กับแม่
อืมเหลืองแล้วค่ะเพื่อน เสร็จแล้วค่ะ
อ้าวนายยืนอยู่ตรงนั้นทำไมล่ะมาช่วยกันทำสิมาช่วยกัน มา มันต้องยาวๆอย่างนี้นะ ลองดู ใส่ให้ฉัน อืม ฉันจะมีแขกคนสำคัญมากินข้าวที่บ้าน นะต้องจัดอาหารให้มันหรูราก็ดีที่สุด
รีบเลย
ว่าแต่แขกคนนี้คือใครเหรอคะจะได้จัดให้ถูกเลยนะ
คุณสุดประเสริฐเป็นเลขาท่านรัฐมนตรีชัดชัย ว่าที่ลูกเขยฉัน เขา confirm แล้วว่าจะมาดูตัวยายปลาแล้วก็ไปกินข้าวที่นี่เร็วๆนี้นะ
ได้ค่ะ
ต้องเป็นอย่างนี้สิ แม่คะ หนูขอร้องแม่เลิกทำอย่างนี้สักทีจะได้ไหมคะ หนูรู้สึกไม่ดีหนูว่ามันน่าอาย โอ้ยจะไปอายอะไรอะไรทำไมล่ะลูกแม่จะถือโอกาสนี้นะฝากงานให้ลูกด้วยไง นี่แล้วคุณสุดประเสริฐเนี่ยเขาเป็นคนดีมีชาติมีตระกูลนะลูกนะ หวานไม่หาแม่นะ
ผัดกะเพรากุ้งค่ะ
แล้วอ่ะ ทำดีใจให้
ไหนไหนแล้ว ขอร้องเลยนะอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับชีวิตของลูกด้วย
โอ้ตายไม่ว่าจะสมัยไหนอะไรจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนถ้ามีอย่างรักแล้วก็หวังดีต่อลูกไม่เคยเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างที่ทำเนี่ยทำเพื่อลูกแล้วก็ทำเพื่อครอบครัวเราทำไมอ่ะ คือจะหาว่าต้องทำให้ดีเหรอหาว่าต้องยุ่งกับลูกเหรอ
ไม่ยุ่งกับลูก แต่ว่าฉันกลัว กลัวว่าลุงถือสานะ
ไม่เป็นไรค่ะ หนูเข้าใจแม่ค่ะ
ยกหม้อข้าวไปเลย
อืม เออ
ใครอ่ะ อ๋อ น้องกระต่ายเหรอ โอ
ก็อยาก้ก็อยากเข้ากล้องด้วยอ่ะ
ไม่ต้องเลยเดี๋ยวก่อน
มันด้วยนะ
เราก็ต้องตอนนั่งกินข้าวไปรอค่ะ
หนูกินข้าวอยู่
ไปรอเลยค่ะ เข้ากล้อง
คุณตราเป็นอะไรเหรอจ๊ะ ไม่สบายหรือเปล่า
ไม่ได้เป็นอะไรจ้ะขอบใจนะ
มนรู้นะจ๊ะคุณตราไม่สบายใจ
ไปไปรอค่ะไปรอเดี๋ยวร้อน
หนูกินข้าว
เอาเอาหลบไปก่อน ยายใส่น้ำหน่อย
แล้วทำไมคุณตราไม่บอกฉันล่ะจ๊ะ ว่าคุณตรากำลังคิดอะไรอยู่นะ
น้ำมันแห้งน้ำ
นายก็พูดเหมือนเพื่อนฉัน เหมือนทุกคนที่ไม่ได้รู้ปัญหาของฉัน ไม่มีใครเข้าใจฉัน
กะเพรากุ้ง ไปเรียกคุณแม่มากินข้าวอ่ะ
แม่รักฉัน คาดหวังกับฉัน มากซะจน ฉันไม่อยากทำร้ายจิตใจท่าน
จนยอมทำร้ายตัวเองเหรอจ๊ะ
ถ้าฉันไม่คิด ไม่สนใจ ฉันก็คงทำอะไรอย่างที่ใจอยากจะทำ
อบกะเพรา
แล้วทำไมไม่ทำอย่างนั้นจ๊ะ
เพราะฉันทำไม่ได้ ที่ผ่านมาแม่ยอมลำบากตั้งมากมายก็เพื่อฉัน
หอมมากๆเลย <coughs> เอ้ยเอ้ย <laughs> น้องกระต่ายนะ
มนเข้าใจคุณตราดี
นายคงจะเป็นคนแรก
เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเรามากินด้วยกันนะคะ
ที่เข้าใจฉัน
ผัดกะเพรากุ้ง
แล้วก็ ทำให้ฉันรู้สึกดี
ว้ายนะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนๆ มาทานข้าวด้วยกันค่ะผัดกะเพรากุ้งค่ะ ผัดกะเพรากุ้งนะคะน่ากินมากๆเลย
เอิ่มกินข้าว
ก็จะมีปลานิลทอดนะคะเพื่อนๆฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยค่ะ
แล้วกดติดตามหนึ่งหมื่นไล
ฮัลโหลขาหมูค่ะ
ค์
อ๋อค่ะหนึ่งหมื่นไลค์มาทานข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนๆก็จะมีต้มเครื่องในอันเดิมนะคะของเมื่อวานค่ะ
มัน
เปื่อยอร่อยแล้วนะคะเพื่อนๆ มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เดินไปตามอาเก้มาอาเก้กินข้าวไปไปเร็วไปเรียกมาไปเรียกมาคนเก่ง ไปโน้นไปโน้นไปนี้ตรงนี้ใกล้กว่าอย่าเสียงดังมาก กะเพรากุ้ง ร้อนมากๆเลยค่ะวันนี้ ถ้าเขาบอกว่าฝนจะตกก็ไม่เห็นตกนะคะ อืม
พอแล้ว
ก็ไม่ต้องเผ็ด พริกหกสิบเม็ดอืม
ใส่มะขามเค็ม
ต้องใส่น้ำตาลใช่ไหม
มะขามหวานหวานมันไม่เค็ม
เอาเอาเลยแบบนั้น เอาไปทิ้งถังขยะเลยถุงขยะเลยค่ะ มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆอร่อยมากๆเลยค่ะ เมื่อเช้าพาไปเดินพาเพื่อนๆไปเดินตลาดนัดมาแล้วนะคะ
คนเยอะมากเลย
คนเยอะจนแน่นเลยค่ะ คนเยอะจริง
ไม่อยากให้เยอะหรอกกลัวโรค
ๆอืมใช่เราก็กลัวจะติดโควิดนะคะก็เดิน คนนี้แน่น อืมจานนึงอร่อย ปังปัง ปังปังดมอยู่ น้องปังปังหิวแล้ว
จะพี่แบกไปหมดเลยค่ะมาแล้ว
อืมน้องปังปังห้ามยุ่งกับคุณแม่ รอก่อน
งั้นให้ยายเพนกินข้าวก่อน
อืม เดี๋ยวกินข้างในก็
เฮ้ยกุ้งน่ากินจังเลยอะขอกินกุ้งคำนึงได้ป้าตูนให้กระต่ายได้ป้า
อืม น้องกระต่ายบอกขอกินกุ้งหน่อย ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ
กดติดตามหนึ่งหมื่นไลค์
ฝากกดติด <laughs> ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะกดกระดิ่งกดซับสไครบ์
และกดกระดิ่งตรงนู้น
ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย